บ้านอนุวัฒน์ คนทั้งประเทศเพิ่งรู้สถานะจริง แยม ฐปนีย์ หนุ่มอนุวัฒน์ เฟื่องทองแดง เป็นนักข่าวสายลุยขวัญใจแม่ยกทั่วประเทศ นอกจากจะมีคอนโดย่านหมอชิตเพราะใกล้ที่ทำงานแล้วบ้านสวนที่ปทุมธานีคลอง สิบสอง คือบ้านเกิดของนักข่าวรูปหล่อคนนี้ หลังจากพี่น้องทั้งสี่คนแบ่งที่ดินในรั้วบ้านกันแล้วหนุ่มอนุวัฒน์จึงถมที่เตรียมไว้สร้างบ้านเดี่ยวของตนริมน้ำริมคลองไว้กลับมาอยู่ใกล้ๆคุณแม่จะได้ดูแลแม่ดูแลสวน ดูแลน้องสุนัขกันอย่างใกล้ชิด โดยเป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียวสไตล์ลอฟต์ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ห้องรับแขกขนาดใหญ่ ไว้รองรับเพื่อนฝูงพร้อมพื้นที่สวนที่ปลูกเอง โดยต้นไม้แต่ละต้น ได้มาจากแฟนคลับจากการลงพื้นที่ทำงานทั่วประเทศ ลองตามมาชมบ้านของนักข่าวคนนี้กันจ้า และเป็นอีกประเด็นที่หลายๆคนสงสัยระหว่างอนุวัฒน์และแยมหลังจากลือ อนุวัฒน์เป็นแฟนแยม ฐปนีย์เป็นแฟนกับแยม อนุวัฒน์มันคงฟ้ารั่วมันไม่มีทางเป็นไปได้ เจอกันตอนทำข่าวก็เล่นกัน แฟนอายุห่างไหม อนุวัฒน์ผมเป็นคนที่มีสเปคเดียวคือแฟนต้องอายุน้อยกว่า น้อยกว่า สิบห้า ปี ผมเป็นคนชอบอ้อน ทำไมไม่เปิดตัว อนุวัฒน์กับเพื่อนกับครอบครัวกับทุกอย่างเขาไปกับผมหมด แล้วไม่จำเป็นว่ามีแฟนแล้วต้องมารู้จักว่าแฟนคือใครอะไรยังไง กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราไปแล้ว คนจีบเยอะ ทำไม ตัดสินร่วมงานกับช่องดังอนุวัฒน์ถ้าพูดถึงตัวตัง เอาตังเป็นที่ตั้ง คนพูดว่ามาซื้อตัวอนุวัฒน์ไปตั้งนานแล้ว แต่ช่องนี้สม่ำเสมอมาก ในการชวน ชวนทุกปี เสมอต้นเสมอปลาย เลยตัดสินใจมาวันจบสวยไหม อนุวัฒน์จบได้สวยครับ วันที่ผมลาผมก็ไปหาผู้ใหญ่ทุกคนที่ผมรักและเคารพ ลาทุกแผนกบ้านใหม่เป็นยังไงบ้าง อนุวัฒน์ยังปรับตัวอยู่เยอะเลย เมื่อก่อนทำงานเข้าเช้าไปต่างจังหวัด แต่ตอนนี้ทำงานทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำงานทุกวันเพื่อนความเป็นวันของเรา อยู่ช่องเก่ามานานจะย้ายที่ตัดสินใจนานไหม อนุวัฒน์ สิบห้า ปีครับ ตัดสินใจนานเป็นปีมันผูกพันมาก ไม่รู้จะคิดยังไง ไม่รู้จะทำยังไงดี บอกใครก็ไม่ได้ นั่งคิดคนเดียว อะไรจุดประเด็นว่าต้องออกจากที่นี่แล้ว อนุวัฒน์มันต้องหาอะไรใหม่ในชีวิตบ้าง เราเป็นคนโลดโผน อยากมีเส้นกราฟชีวิตตื่นเต้นหวือหวา ได้คิดอะไรใหม่ๆ ได้ทำอะไรใหม่ๆบ้าง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ